ให้เพื่อนๆตัดรากออกก่อนนะคะ เนื่องจากรากเก่าของเขายาวเกินนะคะ เราก็จะมาตัดรากเก่าออกนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดออกเพื่อให้เขาแตกรากใหม่นะคะ เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ปลูกผักชีในตะกร้ากันนะคะ ไว้กินไว้ทำต้มยำในครัวเรือนนะคะ เป็นการปลูกผักง่ายๆนะคะ จากต้นตอของผักชีใบเลื่อย หรือผักชีหูกระต่ายในบางพื้นที่ที่เรียกนะคะ บ้านเราก็เรียกผักชีหูกระต่ายเหมือนกันนะคะ ส่วนมากจะนิยมนำมาใส่ต้มยำหรือนำมาใส่พวกตำป่าต่างๆนะคะ กินอร่อยด้วยนะคะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็หาตะกร้านะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วนำมาใส่ดินนะคะ จะเป็นดินถุงที่ซื้อตามร้านขายต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือดินที่เราผสมเองนะคะ พอเราใส่ดินลงไปแล้วก็รดน้ำในดินให้ชุ่มเลยนะคะ เราก็ใช้ฝักบัวของหลานนะคะ ผักชีที่เราจะทำการปลูกในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาจากตลาดนะคะ เนื่องจากบ้านเราอยู่ไกลตลาดนะคะ เราก็เลยไม่สะดวกในการที่จะซื้อรับประทานนะคะ เราก็เลยต้องปลูกไว้กินเองนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาหนึ่งกำนะคะ ได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตัดรากออกก่อนนะคะ เนื่องจากรากเก่าของเขายาวเกินนะคะ เราก็จะมาตัดรากเก่าออกนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดออกเพื่อให้เขาแตกรากใหม่นะคะ เขาจะได้ติดเร็วนะคะ ถ้าเราไม่ตัดกว่ารากนี้จะเหี่ยวแล้วรากใหม่งอกออกมาก็จะใช้เวลานานนะคะ เสร็จแล้วตรงยอดตรงนี้เราก็นำไปทำเป็นอาหารนะคะ เราจะเอาแค่ส่วนโคนตรงนี้นะคะ เอามาปลูกนะคะ เราจะตัดประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะนำไปไว้ทำเป็นอาหารใส่ต้มยำทำแกงนะคะ เราจะใช้แค่แบบนี้นะคะ ในการมาปักชำนะคะ เราก็จะปลูกเลยนะคะ เนื่องจากผักชีหูกระต่ายนี้นะคะ เป็นผักสวนครัวที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ทนต่อโรคและแมลงได้ดีนะคะ ปลูกผักหน้าฝนนี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องคอยรดน้ำนะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรจะใส่ปุ๋ยบำรุงตอนไหน ก็คือหลังจากที่เราปักชำต้นกล้าไปแล้วนะคะ ต้นผักชีของเราจะมียอดอ่อนแทงขึ้นมาใหม่นะคะ นั่นคือเขาพร้อมในการที่จะให้เราเติมปุ๋ยเข้าไปแล้วนะคะ ขั้นตอนการใส่นะคะ เราก็จะนำขี้วัวนะคะ มาโรยรอบๆเลยนะคะ หรือท่านใดที่อยู่ตามบ้านเช่าไม่ถนัดที่จะหาขี้วัวนะคะ ก็จะใช้พวกปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดมาใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะคะ ของเรานี่เราก็จะโรยขี้วัวแล้วก็ราดรด ราดรดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ ทำตามขั้นตอนเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีผักชีใบเลื่อยข้างบ้านไว้เก็บกินเป็นอาหารแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายไหมล่ะคะวิธีการปลูกผักของเรานะคะ เราก็เลยอยากจะ ชักชวนเพื่อนๆนะคะ หรือแนะนำเพื่อนๆมาปลูกผักข้างบ้านไว้กินกันนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนนะคะ ห้าบาทสิบบาทสมัยนี้ก็เงินนะคะ นี่คือผักชีที่เราปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็รอที่จะเก็บกินได้เลยค่ะ ในยุคสมัยข้าวยากหมากแพงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงไหนที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดนะคะ ก็ทำตามได้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ตามบ้านเช่ามีพื้นที่น้อยนะคะ เราก็มาปลูกผักในกระถางกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ